นายสุขันธ์ โลหิตกุล ราษฎรเต็มขั้น จากตำบลบางเตย อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา อายุ แปดสิบห้า ปี จบจากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หรือรุ่นที่ ห้าสิบสาม ประกอบอาชีพกิจการโรงสีข้าว ค้าข้าว และทำฟาร์มเลี้ยงไก่ และรับราชการเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่สอง ตำบลบางเตย อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านดีเด่น นอกจากนั้นยังได้ทำประโยชน์แก่สังคมทั้งด้านการศึกษา ด้านศาสนาเป็นที่ประจักษ์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย จนถึงปัจจุบัน ขอประกาศเกียรติคุณให้ นายสุขันธ์ โลหิตกุล ได้รับรางวัลเกียรติยศ ศิษย์เก่าดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาขาบริการสังคม พลเรือเอกสุวรรณ ตันสุวรรณรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานพิเศษ กรมราชองครักษ์ กระทรวงกลาโหม อายุ ห้าสิบแปด ปี เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า หรือรุ่นที่ แปดสิบเอ็ด เรียนจบโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบเจ็ด จากนั้นรับราชการในกองทัพเรือ จนกระทั่งถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นต้นมา ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิบัติหน้าที่ราชองครักษ์ประจำพระองค์ เกียรติยศที่ผ่านมา ลักษณะนายทหารดีเยี่ยม ได้รับเชิดชูเป็นผู้นำชื่อเสียงสู่โรงเรียนนายเรือด้านการกีฬา ได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาว สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากการวิจัยยาสมุนไพรเพื่อรักษาโรคเอดส์ ที่น่าภูมิใจที่สุดก็คือ ได้ถวายงานด้านต่างๆแก่พระเจ้าอยู่หัวและราชวงศ์มาโดยตลอด ด้วยความขยันขันแข็งและด้วยความจงรักภักดี นำความภูมิใจมาให้เพื่อนร่วมรุ่นและโรงเรียน ขอประกาศเกียรติคุณให้ พลเรือเอกสุวรรณ ตันสุวรรณรัตน์ ได้รับรางวัลเกียรติยศ ศิษย์เก่าดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาขาประชาเศรษฐกิจพอเพียงและความมั่นคงแห่งชาติ
มาพวกเรามาไว้ใช้ด้วยน้ำใจอันยินดีเบญจมาศเราจงทวีด้วยเกียรติเกริกไกร
นายยงยุทธ วัฒนสิน กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน อายุ ห้าสิบสอง ปี จบจากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบ รุ่นที่ แปดสิบเจ็ด เข้าทำงานในบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนมานาน มีความเติบโตตามสายงาน จนได้รับการแต่งตั้งทำหน้าที่บริหารองค์กรขนาดใหญ่ในตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นที่น่ายินดีที่ท่านได้ช่วยเหลือกิจกรรมด้านกีฬาฟุตบอลของจังหวัดฉะเชิงเทราและกิจกรรมฟุตบอลอะคาเดมี่ ในศูนย์เบญจมะบางเตย ขอประกาศเกียรติคุณให้ นายยงยุทธ วัฒนสิน ได้รับรางวัลเกียรติยศศิษย์เก่าดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาขานักบริหารองค์การมหาชน นายสุทธิชัย สังขมณี อธิบดีกรมสรรพากร อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี จบจากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก รุ่นที่ แปดสิบเอ็ด
พูดถึงโรงเรียนเบญในในสมัยยุคที่ผมเรียนเนี่ยนะมันจะเป็นยุคที่มันมีความอบอุ่นนะถูกไหมครับ คืออบอุ่นเนี่ยหมายถึงว่าครูกับลูกศิษย์เนี่ย มีความใกล้ชิดกันมากนะครับแล้วก็เป็นกันเองกันมากนะครับ มีความ สนิทสนมแล้วก็ยังไปมาหาสู่กันจนกระทั่งเราจบแล้วเราก็ยัง เอ่อคิดถึงอาจารย์กันอยู่
เริ่มต้นรับราชการในกรมสรรพากรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้ตำแหน่งสรรพากรพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจนถึงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง และเพิ่งได้รับตำแหน่งอธิบดีกรมสรรพากรตามมติคณะรัฐมนตรีมาสดสดร้อนร้อน และที่น่ายินดีคือได้มอบเงินจำนวน หนึ่งล้านบาทผ่านสมาคมศิษย์เก่าเพื่อจัดซื้อเครื่องดนตรีสากลให้กับโรงเรียนเพื่อเป็นการพัฒนาการเรียนรู้แก่นักเรียนในปีนี้ด้วย ขอประกาศเกียรติคุณให้ นายสุทธิชัยสังคมณีได้รับรางวัลเกียรติยศศิษย์เก่าดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาขาบริหารการงานภาครัฐ นายวัชรพงศ์ระดมสิทธิพัฒน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จบจากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด รุ่น เก้าสิบหก และจบการศึกษาสูงสุดจากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพ คณะวิชาเทคนิคเคมีสาขาเคมีปฏิบัติการปิโตรเคมี ในขณะเรียนที่โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์เป็นนักบาสเกตบอลของโรงเรียนของจังหวัด และของสถาบันต่างๆ
ได้รับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือได้เป็นนักกีฬาของโรงเรียน คือกีฬาบาสเกตบอล ถือว่าเป็นช่วงที่ได้สร้างผลงานเป็นเกียรติประวัติของชีวิต เพราะว่าเป็นทีมบาสเกตบอลที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศ แล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับนักเรียน
และหลังจากเรียนจบวิชาชีพ ได้ทำงานวนเวียนอยู่กับวงการพระเครื่องมาโดยตลอด เป็นผู้รู้และผู้ชำนาญในการสร้างพระ ขอประกาศเกียรติคุณให้ นายวัชรพงศ์ระดมสิทธิพัฒน์ ได้รับรางวัลเกียรติยศศิษย์เก่าดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาขา นักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม การศึกษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและนักกีฬา
มาพวกเรามาไว้ใช้ด้วยน้ำใจอันยินดีเบญจมาศเราจงทวีด้วยเกียรติเกริกไกร